สวัสดีครับขอนำทุกท่านเข้าสู่ช่องธนวัฒน์ Channel นะครับ วันนี้นะครับก็จะมานำเสนอให้ทุกท่านนะครับ เกี่ยวกับ ยากันยุงเรานะครับ ถ้าเราจุดไปแล้วครับเราหาภาชนะรองไว้แบบนี้นะครับ เพราะว่า ส่วนของขี้ธูปนะครับหรือขี้ธูปยากันยุงนะครับเขามีประโยชน์นะครับ ก็ประโยชน์เขาก็มีสองประโยชน์นะครับ อย่าทิ้งนะครับเพราะว่ายังใช้ประโยชน์ได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าประโยชน์ที่หนึ่ง เราใช้ทำอะไรนะครับ นี่นะครับประโยชน์ที่หนึ่งนะครับ เราก็สามารถ นำมาขัดก้นหม้อหรือก้นกระทะหรือก้น กระมังเรานะครับที่ เขาเป็นรอยไหม้นะครับจากการที่เรา เอาไปทำอาหารนะครับ เราก็จะเทลงไปเลยนะครับ ก็ถ้าใช้ขี้ธูปของ ยากันยุงแล้วนะครับก็จะทำให้เราขัดรอยไหม้ออกได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวผมจะขัดให้ดูนะครับ นี่ครับเราทำการขัดนะครับก็รอย ไหม้ดำๆก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะหายไปทันทีนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ประโยชน์ข้อที่สองกันนะครับ นี่ครับประโยชน์ข้อที่สองครับเราก็สามารถเอามา ทำความสะอาดห้องน้ำนะครับทำความสะอาด ชักโครกนะครับหรือเป็นคอห่านแบบนี้ก็ได้นะครับ เราก็จะเทลงไปเลยนะครับ เราก็จะเททิ้งไว้แบบนี้นะครับ เราจะทิ้งไว้สิบนาทีนะครับให้เขาทำการกัดกร่อน คราบหินปูนหรือคราบเหลืองๆเรานะครับ เดี๋ยวอีกสิบนาทีมาดูกันนะครับ ครับเมื่อเรารอครบ สิบนาทีนะครับเราก็ จะใช้แปรงเรานะครับ ขัดนะครับ นี่ครับแล้วก็ ทำการ ใช้แปรงนะครับขัด นะครับ สักครู่นะครับแล้วก็จะ มาดูนะครับนี่ครับก็จะเห็นว่า จากที่มีคราบนะครับจากที่มีคราบนะครับเหลืองๆหรือคราบหินปูนนะครับ ตอนนี้ ก็จะหายไป เกือบหมดเลยนะครับหรือ ถ้าไม่ หินปูนไม่เกาะเยอะจริงๆนะครับเขาก็จะหายไปหมดนะครับ ก็โดยการใช้ขี้ธูปของยากันยุงนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับถ้าชอบก็กดติดตามนะครับกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ